มาอัปเดตแหพื้นที่ร้านโทรมาสั่งนะครับร้านหน่อยร้านชายอยากได้แหหาเส้น นะครับตอนนี้สานแล้วแล้วครับ ได้ทั้งเบิด4ศอกครับ4ศอกแล้วก็เพลาหนึ่งศอกครับ แหพื้นนี่ มี16เสาเลยครับ16เสา แล้วการ14แข14แขก็หมายถึงว่า เส้นรอบวงจาก แขไปหาแขนี่ครับ14ตาครับ นี่ครับแขอันนี้เขาเอิ้นแขครับ นี่ครับแขแห แขแหสิประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับแขแห นับไปอีก14ตาครับ14ตาสุดท้ายเอิ้นว่าแข14แล้วก็อัน นี่ทั้งเบิดแต่เฮ็ดบาเผาแล้วครับนี่ครับบาเผา ทั้งเบิด32บานะครับไว้ผูกเพลา นี่ครับบาเพลา เผาเสร็จหลายหลายรอบอะประมาณ3รอบครับเพื่อที่จะให้เวลาผูกเพลาเราต้องผูกตรงนี้ครับ แหพื้นนี่ก็ได้สานเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเข้ามาใส่ลูกกันครับ สำหรับลูกแหมือนี้เนาะครับเนาะ มันจะมีเบอร์ ลูกแหเบอร์10แล้วก็ลูกแหเบอร์13นะครับ มือนี้สิเลือกใส่ ลูกแหเบอร์10ครับ มันจะมีความกว้างของลูกแหประมาณ11 14เส้นนะครับ มาเขาลองมา ใส่ลูกไปเลยครับ ใส่ลูกแหเลยครับได้การวัดหา เส้นแหกับวัดตามนี้ครับเอาเส้นนะครับ เส้นครับนี่ วัดจากคอข้างบนมาหอดคอข้างล่างนะครับ นี่ครับ1 2 3 4 5นี่ครับ หาเส้นครับ แหหาเส้น ได้ล้านหกครับมา เข้ามาใส่ลูกแหกันครับ ใส่ลูกแหกับบ่ยากครับเอาได้ดิบมัน มาใส่ลูกแหเด้อ ของอ้อมมาครับ ตักข้างล่าง2เทือ แล้วก็สอดเข้าตรงกลางนะครับ ดึงครับดึง มันก็สิได้แบบนี้ครับ บันวิธีใส่ลูกแหครับแบบนี้ครับ นี่ครับตักปุ๊บตักขึ้นมาจากหูกลางนี่ครับ ครับแบบนี้ครับ สอดเลยครับ ปึ๊บ ดึงกลับเทื่อนึง ดึงย้อนขึ้นมานี่ครับ นี่ครับ ดึงย้อนกลับจังน้อยดึงย้อนกลับเลยครับ แล้วก็สอดครับนี่มันสิได้แบบนี้ครับ จัดขึ้นมามัน นี่ครับ ให้ระยะห่างสองอันนี้ซ้ำกันนะครับ นะครับ มันจังสิได้ตาเท่ากันนะครับ ระยะห่างตรงนี้มันต้องซ้ำกัน เฮาก็ ถักมาตานี่ครับบาดนี้ นี่ครับให้มันเป็นนั่น รูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนี่ครับให้มันสมดุลครับ อ้อมไปเทื่อนึง ตักข้างหลังสองเทื่อ แล้วก็สอดครับ ดึงขึ้นมานิดนึง นี่ครับได้แล้วครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ ตาต่อไปครับบาดนี้ นี่ครับเฮาเวลา ใส่แหเฮาต้องคำนวณเบิ่งก่อนครับว่าเนี่ย เฮาสิเอานอนตัวใดครับ เฮามาวัดได้เลย 1 2 3 4เฮาสิเอานอน 3เด้อครับนี่ครับนอน3 1 2 3นี่เด้อครับ มันก็สิตกตานี่เด้อครับมาเบิ่งครับ เฮาสิเอานอน3เด้อครับ แห ตึ๊บตักขึ้นมาเลยครับ ตักขึ้นมาครับ ตักขึ้นมาปึ๊บนี่ครับดึงเขาดึงกลับหลังนิดนึงมันก็จะเป็นหูบ่วงนี่ครับ เฮาก็สอดเลยครับปึ๊บ นี่ครับ เฮาก็จัดให้มันซ้ำกันเลยครับเชือกสองอัน นี่ครับระหว่างตัวนี้กับตัวนี้มันต้องซ้ำกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับมาเบิ่งกันครับ นี่ครับนอน3งามบ่ครับตามันฉีกประมาณนี้เด้อครับเวลาวานมันจะสิแตก ให้ตาแหฉีกประมาณนี้ นี่ครับนอน3 1 2 3นี่ครับนอน3เขาเอิ่นนอน3มา อันตาต่อไปเฮากับว่า นี่ครับ ก็ ความยาวของด้ายก็ซ้ำกันนะครับนี่ครับ เฮาเห็นเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ ก็อ้อมลึกเอาครับอ้อมมาทางหน้าตักข้างหลังสองเทือ แล้วก็ตักตรงกลางครับ ปึ๊บ ดึงกลับนิดนึงดึงลงครับ นี่ครับงามบ่ นอน3แม่นบ่เฮาก็นับไป1 2 3นี่ครับ3ถึงตรงนี้ก็เป็นห่วงนี่ครับว่า เฮาก็มาผาดจังซี่เลยครับ ตักขึ้นครับ ปึ๊บดึงถอยหลังนิดนึง สอดครับสอด จัดงามๆครับนี่จัดงามๆตรงกันละแม่นบ่ดึงนี่ครับ มันสิได้แบบนี้เด้อครับ มาตาต่อไปครับไปเรื่อยๆ เอาตัวแล้วครับทั้งเบิดของแหนี่เนาะตาสุดท้ายมันจะประมาณ224ตาเด้อครับเราต้องเฮ็ดแบบนี้224เทื่อเด้อ นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับนอน3นับไปเลย1 2 3ตัวนี้ครับ ตักขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมาจักหน่อยนะ มันสิเห็นเลยครับ อัตโนมัติเลย สอด แล้วก็จัดให้มันตรงๆ ครับ จัดงามๆ นี่ครับ ส่ำกันแล้วก็ดึง นี่ครับ งามปานหยัง นี่ครับ ตาต่อไปครับ ครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้แหละ ก็ต้องเฮ็ดอีก 224 ตานะครับ ทั้งเบิดนะครับ อ้อมนี่ ทั้งเบิดเลย 224 ตา ครับ สามเลยครับ นับ วิธีการนับครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ตัวนี้ เฮาก็ใส่ตัวนี้ครับ นอนสาม ปึ๊บ ดึงย้อนหลังเข้ามาจักหน่อย แล้วก็สอดครับ ดึง จัดให้มันส่ำกันครับ นี่ ส่ำกันแล้วก็ดึงเส้นนี้ครับ ปึ๊บ ตรงกันครับ นี่ครับ ตาต่อไปก็ตักมาเลย จัดงามๆ คล้องเลยครับ สอดข้างหลังสองเทื่อ ดึงครับ ดึง นี่ครับ งามบ่ เบิ่งครับ ได้หลายเติบแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนนั้นใส่ลูกเสร็จเด้อ สิงามส่ำใด ขออนุญาตใส่ลูกแหกันครับ